เต็มอิ่มไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปี
เฮ้ยพอแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมตั๊กนภัสกรนี่ครับ ต้องบอกว่าถึงพริกถึงขิงวันนี้เรามาแบบชิลๆสบายๆที่สำคัญคือเราพกพาความอร่อยนี่แบบง่ายๆโอ้โหน่ากัดไหมอิจฉาผมไหม หอมนุ่มมันเข้มข้นนี่คือปูม้าแน่นอนอากาศดีครับลมเย็นนี่ตรงนี้ออกนี่เลยครับปากอ่าวนะที่นี่คือบริเวณปากอ่าววัดปากอ่าวบางตะบูนเราต้องมาแถวนี้ครับบางตะบูนเพราะของดีๆแบบนี้นี่เดี๋ยวอยู่แค่นี้อาย อร่อยมาก กินสะดวกกินง่าย เข้ามาแบบนี้เลยเห็นไหมนี่มีน้ำจิ้มด้วยที่สำคัญ เชิญครับ สุภาพที่สำคัญของอร่อย แล้วเขาบอกเลยว่าไม่แพงแต่ว่า กว่าจะมาเป็นแบบนี้เขาทำยังไง แล้วเขามีที่มายังไงแล้วใครเป็นคนทำอยากรู้ใช่ไหมล่ะแน่นอนตามมาเลย ไม่ต้องกระซิบวะโอเคครับตามมาเลยครับเชิญครับ เอาละครับสวัสดีครับพี่
ครับผม
โอ้นี่บุกเข้ามาหาเลย
โอ้โห
ถามแถวนี้เลยพูดเลยเขาบอกว่าอยากกินเนื้อปูอยากรู้ที่นี่ครับบางตะบูนต้องมาหาพี่ยุทธเขาบอกว่าพี่ยุทธ
ครับ
เป็นคนที่รู้เรื่องของปูดีที่สุด
ครับผม
แถวนี้บางตะบูนทำไมปูถึงดัง
เป็นปากทะเลแล้วอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากร นะแล้วข้างล่างเป็นโคลนเนื้อปูถึงอร่อย
เป็นโคลน ถ้าเป็นทรายไม่อร่อย
เป็นทรายเนื้อมันจะหยาบๆแต่ถ้าเป็นโคลนนี่เนื้อจะเหนียวนุ่ม
อ๋อ
นี่ครับจุดดี
ปูหมักโคลนเนื้อจะนุ่มนะฮะเห่มือนหน้าผู้หญิงนะเราตีหมักโคลนปุ๊บเนื้อจะนุ่มเกี่ยวกันไหมไม่รู้
ใช <laughs> ใช่ นี่คือจุดเด่นของบางตะบูน
ที่สำคัญคือวันนี้เรามาเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้โอากาศท่านผู้ชมครับ หนาวหนาวเย็นเย็นลมลมมันมาอันนี้ดีไม่ดีฮะ
หนาว อันนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่าลมแรงเวลาออกเรือเนี่ย
อ๋อ
มันจะได้น้อยเพราะว่าที่นี่เน้นเป็นอวนลอย
อวนลอยเป็นไงฮะอวนลอย
อวนลอยนี่หมายถึงว่าออกปุ๊บ ปล่อยอวนเก็บเลยประมาณ2-3 ชั่วโมงเราก็สามารถเก็บได้
อวนมันจะลอยอยู่ข้างบนอ้าวมันจะเก็บอะไรได้ปูมันลอยอยู่ข้างบนนะฮะ
ใช่ครับ ปูจะขึ้นแต่ถ้าเป็นรอบ จะทิ้งไว้ใต้น้ำใต้ทะเล
ล่ออยู่ข้างล่าง
2-3 วันถึงจะกู้หนึ่งครั้ง
แล้วจะออกมาตัวใหญ่ๆอย่างนั้น
ใช่ตัวใหญ่แต่เนื้อไม่แน่นแต่ถ้าอวนลอยนี่เนื้อจะแน่น
อ้าวทำไมฮะ ปูลอยตามน้ำเหรอ
มันขึ้นเหมือนกับว่าขึ้นมาหาอาหารนะครับ
แล้วฮะ
มาเอาออกซิเจนบนผิวน้ำ
อ๋อเอาไปดูกันดีกว่านี้ได้อะไรมาบ้างครับเชิญครับพี่ครับ
ครับ ได้ครับผมเชิญครับผม
ตรงไหนครับ
นี่ครับ
อันนี้ที่เห็นเชิญครับพี่เชิญครับนี่ อันนี้เฮ้ยอันนี้อะไรฮะนี่
อันนี้หอยหมูครับ
หอย
หอยหมูครับผมว่าเขา
มันเกี่ยวอะไรกับหมูอะ
<laughs> มันไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ชื่อมันมาเป็นแบบนี้อะ
คล้ายๆหอยไอ้เนี่ยเหมือนกันนะเหมือนหอยจุ๊บฮะ
รสชาติมันจะแบบเหมือนหอยเชอรี่ครับกรุบๆใช่ครับ
เหมือนหอยเชอรี่ หอยเชอรี่น้ำจืดเลยนะ
ใช่
เอาเหรอฮะ
แต่มันมีเส้นเมาต้องคนทำเป็น
อ๋อ
ต้องตัดเส้นเมามันออก
กินแล้วตายไหม
โอ้ยไม่ตายพี่ต้องคนทำเป็น
ไม่ตายกินหอยไม่เคยตายกินหอยไม่เคยตายถ้ารู้วิธีกินนะ
<laughs> ใช่
โอเคเปลี่ยนเรื่องไปเรื่องปูกันดีกว่า
<laughs>
ครับมาถึงตรงนี้ปูวันนี้มีปูอะไรบ้างครับ
ครับผม อันนี้มีปูม้าแล้วก็ปูใบ นี่ครับปูม้า
ปูม้าอันนี้ปูม้าแล้วปูใบเป็นไงฮะปูใบ
นี่ปูม้าครับ นี่ครับปูใบ
ปูใบต่างกันอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ
ใช่ปูม้าเนี่ยเขานิยมกินเนื้อแกะเนื้อได้กินทุกส่วน
อันนี้กินได้หมด
แต่ใช่แต่ปูใบเนี่ย มันเป็นอะไรเขาจะกินแต่กล้ามไงเพราะว่าเนื้ออยู่ที่กล้ามเยอะ
โอ้นี่กล้ามมันเหรอ อ๋อที่บอกว่ากล้ามปูใบมันต้องใหญ่ๆนะแสดงว่าตัวไม่มีเนื้อ
ใช่ ตัวไม่มีเนื้อครับ
ครับ
แกะยาก
แต่ยากด้วย
แข็งมากเลยพี่
แข็งมากด้วย
กดแค่ไม่ลง
โอ้แข็งเป็นหินเลย
เห็นไหม แข็งมากเขาเลยนิยมกินแต่กล้าม
ครับ อันนี้ปูม้ากดสบายๆเลยครับท่านผู้ชมครับอันนี้ตัวผู้นะ
ตัวผู้ครับ
ต้องบอกว่านี่เนื้อปูใบที่กล้ามมัน
ใช่ครับกล้าม
อันนี้นะ
ใหญ่ไหมครับ
โอ้ใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับ ดูสิมีใหญ่กว่านี้ไหมฮะ
ชุดนี้นะไม่มีนะนี่ก็ถือว่า
ชุดนี้อ๋อแสดงเคยมีใหญ่กว่านี้เหมือนกัน
มีใหญ่
มี
มีนะฮะ
กล้ามละครึ่งโลก็มีค่ะ
ใช่
ฮะ กล้ามละครึ่งโล
ใช่ครับ
ถ้าไปเจอที่แบบ
แต่มัน
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
<laughs> แต่มัน
กล้ามละครึ่งโลเป็นอย่างนี้เลยไหม
ครึ่งโลแต่มันหายากมาก
ก็ใหญ่แต่มันหายากค่ะนานๆจะเจอสัก
เหรอฮะ
<laughs> นาน
ที
โหเห็นแล้วหน้าสตาร์ฟไว้นะ
ใช่ <laughs> เนี่ย
โอ้ท่านผู้ชมครับอันนี้ปูม้าโอเคอุ้ยนี่ไข่ฮะ
อันนี้ไข่นอกกระดองครับพี่
อ๋อนี่ไข่นอกกระดอง
อันนี้ไข่เราก็ต้องเราก็ปล่อยอะค่ะไข่ถ้าไข่
ปล่อยต้องเอาให้
อ๋อนี่ปล่อยอะฮะ
ออกนอกกระ
ปล่อย
โอ้เขาดีจังเห็นไหม
เดี๋ยวไปตีปล่อย
รับผิดชอบต่อสภาพแวดล้อมด้วยไม่ใช่โอ้กิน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 อย่างเดียวนะท่านผู้ชมครับมันต้องเลือกด้วยจะได้มีของใช้ต่อไปนะทีนี้เขาอะช่วยกันอนุรักษ์อยู่เขาก็ห่วงอาชีพเขาเหมือนกันใช่ไหมฮะพูดถึงคนทั่วไปไม่เข้าใจ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ มันก็ได้มีไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
นะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดเราช่วยกันจริงๆเราก็จะมีอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับโอ้มีปลาติดไปด้วยฮะส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรครับตรงนี้
มีครับ
ปรากฏ
ปรากฏก็ม
ปลากระบอกมีไหม
ี
กระบอกไม่ค่อย
ปลากระบอกไม่มีครับ
ไม่มีแล้ววันนี้จะกลับไปเนี่ย คิดว่าจะทำไงต่อฮะ
เดี๋ยวเอาไปต้มเอาเดี๋ยวแกะเป็นปูแกะให้
นี่แหละที่น่าสนใจ
ขึ้นชื่อของบางตะบูนครับ
นี่แหละเขาบอกว่าจะหอมหวาน
<laughs> ใช่
นุ่ม เนื้อปูต้องที่นี่เลยครับบางตะบูนไปเลยไหมพี่หรือแกะให้เสร็จก่อน
ครับผมไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าในบ้านเข้าไปแล้วชุดหนึ่ง
อ๋อมีข้าวมาสักชุดหนึ่งนะฮะงั้นไปเลยครับเลยครับพี่ครับไปครับดูปู
ครับผม ครับผม
อ๋ออันนั้นคือการใส่น้ำแข็งไปทำอะไรฮะ น็อก คนเราโดนน็อกนี่ต่อยอันนี้ปูครับต้องน็อกด้วยน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
น้ำแข็งช่วยทำให้เป็นไงฮะ
ทำให้ปูมันตายอะค่ะ
ให้ปูมันตาย
ใช่แล้ว
แล้วต้มเลยอะปูมันจะปล่อยขาแล้วมันก็จะไม่แข็ง
อ๋อถ้าปล่อยถ้าไม่น็อกน้ำแข็งปูมันจะปล่อยขา
ปล่อยขาขาร่วงหมด
ว่าไงขาหลุดเลย
หลุดหมดครับ
กล้ามเกิมหลุดหมดเลยเหลือแต่ตัวเลย
ใช่ ใช่ครับ
ว้าว
<laughs>
ไม่ใช่คนนะอันนี้คือการน็อกน้ำแข็งน็อกนานไหมฮะ
15 นาที10 นาทีก็โอเค
15 นาที ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมมองนี่เห็นเตาไหมเห็นเตาไหมให้ทายเตาอยู่ไหน ไม่ใช่เตาตรงนี้ไม่ใช่นู่นนู่นกระมังใส่น้ำนั่นนั่นละเตาข้างใต้โอ้โหท่านผู้ชมครับภูมิปัญญาเหมือนกันนะ
อะไรไม่ใช่ครับ
วิธีการไม่ต้องมีขาตั้ง
ไม่ต้อง
เอาไว้อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ต้มนานแค่ไหน
ปูนี่ใช้15 นาทีครับใช่
แล้วกล้ามฮะ
ก้ามประมาณ7 นาที
จากอันนั้นกล้ามปูใบนะฮะท่านผู้ชมครับ
ก้ามปูใบใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้น้ำเดือดพล่านแล้วจะพร้อมไหมฮะใส่ได้เลยฮะ
อ่า ลงเลย
นี่อันนี้น็อกน้ำแข็งแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับมีทั้งปูใบและปูม้าใส่รวมเลย
ครับผม ใช่
แต่วันนี้ผมก็อยากเห็นว่าข้างในปูใบเขาบอกว่าเนื้อมันน้อยก็อยากเห็นเหมือนกันนะว่าเนื้อจะเป็นแค่ไหน
ได้ น้อยน้อยมากครับ
น้อยมากเลยฮะ
ครับผมส่วนมากจะกินไข่กับก้าม
อ๋อครับ
ถ้าน็อกแล้วเนี่ยแขนขาไม่หลุดแล้วพี่
อันนี้แปลกดีเหมือนกันนะเป็นเทคนิคเนอะ
ใช่ครับ
ถ้าทั้งหมดนี่ตัวทั้งตัว15 นาที
15 นาทีครับ
โอเค
เลยก็ได้
เอาท่านผู้ชมครับจะเห็นตอนนี้น้ำมันเดือดพล่านแล้วครับค่อยๆเดือดขึ้นแต่ที่เห็นออกมาแล้วจะเป็นฟองๆอันนั้นคืออะไรฮะ
อ๋อน้ำออกมาจากปูครับ
เป็นน้ำจากตัวปู
ตัวปูใช่
อันนี้กินได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้นะถือว่าเป็นสกปรก
ใช่ใช่ใช่
เราต้องตักทิ้งไหมไม่ต้องก็ได้
มันก็คือเดี๋ยวเอาปูออกเขาก็อยู่ในน้ำอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ๋อโอเค อันนี้ต่อยอดนะครับอันนี้ ไปแล้ว8 นาทีเหลือ7 นาที
ใช่ครับผมเอาก้ามปูใบลงเลย
เอาละครับ7 นาที
ก็เดี๋ยวเราก็ได้สิบครบ15 นาทีนี่ขึ้นพร้อมกันได้เลย
เอาตามเป๊ะนะฮะเวลาก็ต้องเป๊ะด้วยนะครับไม่เป๊ะไม่ได้เลยนะ
ครับผม ไม่ได้เลยครับ
เป็นเคล็ดไม่ต้องรับนะฮะอันนี้บอกเลยสดๆเลยของแท้ๆไม่ต้องใส่อะไรเลยเน้นความสด
ไม่ต้องครับ ใช่เพราะว่าเนื้อปูที่นี่อร่อยอยู่แล้ว
เน้นความสด ครับแล้วต่อจากนี้ไปก็เป็นเรื่องของการ
ก็แกะ ใช่
ก็ต้องแกะให้ถูกวิธีเหมือนกัน
ใช่
งานแหละอันนี้แหละงานยาก
เพราะถ้าแกะไม่ถูกวิธีนี่ไม่ได้เนื้อฮะ
ฮะ งานยากสุดเลยงานอะไรรู้ไหม งานกิน
<laughs>
<laughs> 7 นาทีรอแป๊บเดียวครับ ครบเวลา15 นาทีตามที่บอกนะครับ แล้วก็สะเด็ดน้ำขึ้นเลย เห็นไหมครับนั่นแหละโอ้ สีสวยจริงๆเลยควันฉุยเลยควันฉุยเลย หอมหอมหอม ร้อนร้อนร้อน โอ้โหนี่อันนี้เรียกอังไอน้ำนะอังไอปู แม่ นี่คัดแบบนี้เลยนะมือร้อนๆอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมครับคัดยังไงฮะ
แยกกล้าม
อ๋อกล้ามอยู่นี่ปูม้าอยู่นี่ปูใบอยู่นี่ โอ้ยร้อนท่านผู้ชมครับ โอ้โหปูใบเนี่ยพอสุกแล้วสีเขาก็ออกเหมือนปูม้าจริงนะพี่นะ
ใช่ครับสีเหมือนกัน
ท่านผู้ชมครับดูดีครับ แต่ว่ามันก็เห็นชัดเจนนะครับมันต่างกันแต่ว่าสีนั่นเองที่มันคล้ายคลึงกันแต่ตอนปูใบยังไม่สุกกับสีมันจะเข้มกว่าเยอะเลยนะ
ใช่
ครับแต่ตอนนี้ที่แน่ๆคือมันร้อนเหมือนกันเลยฮะ อยากรู้ว่าปูใบข้างในเป็นยังไงจังเลยฮะอันไหนแม่เปิดดิอ้าว
ไข่เออ
โอ
แต่ไม่เยอะ
้มีหน่อยนึง อ๋อไม่เยอะนะฮะแต่ว่าที่เห็นนี่ก็น่ากินแล้วนะจริงๆแล้ว
ช่วงนี้ไข่มันไม่ค่อยเยอะ
ใช่
มีอยู่หน่อยนึงนะฮะที่เห็นอยู่นี่ อันนี้ถือว่าเยอะประมาณนึงแหละตามฤดูเนาะ
ใช่ครับ
ช่วงไหนเยอะสุดฮะช่วงหน้าร้อน
ใช่
หน้าร้อนเยอะสุดนะตอนนี้แต่ตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะเต็มมือเลยเนี่ย ร้อนที่ร้อนหลังด้วย <laughs> ร้อนมือด้วย
มีน้ำ
โอ้ยดูกล้ามสิผมชอบกล้ามเลยกล้ามใหญ่กว่าผมอีก กล้ามปูใช่นักกล้ามนะเขาบอกเป็นกล้ามปูแบบนี้ แยกเสร็จแล้วครับไปไหนต่อครับพี่
ทีนี้ก็นำไปแกะ
ไปแกะเลยไปครับไปแกะกัน
ครับผม
อันนี้เลย แทนท่านผู้ชมครับนี่คือขั้นตอนของจากการเป็นปูแล้วแกะลงกล่องวิธีการเขาเรียกว่าจัดสรรคัดเรียงในรูปแบบต่างๆมีกี่แบบฮะ
สาม
จาก3มีอะไรบ้าง
ใช่มีอก
อก
ใช่กรรเชียงแล้วก็ก้าง
กันเชียง กล้าม
ส่วน
จัดการครับเริ่มต้น ตึง ตึงเด็ดกล้ามนะครับเอาต้องออก
ใช่
หักครึ่ง
อืม
หนึ่งแบ่งครึ่งอีกทีหนึ่ง
ใช่
อันนี้เป็นกันเชียง
อันนี้มันก็แล้วแต่ขั้นตอนนะบางร้านเขาก็จะให้เอาขาออกบางร้านก็คือใส่ไปทั้ง
ครับ แล้วแต่สั่งแต่อันนี้คือกันเชียงกับพายละต่อมาเป็น
ใช่ อันนี้คือกันเชียง
ครับกันเชียงนะฮะ
ใช่
แล้วพายคือนี่
นี่ไงเนี่ย
อันนี้พายนี่เขาเรียกกันเชียงพายอ่ะพี่พูดตามร้านอาหารนะ
อันนี้ กันเชียงพาย
ครับ
เขาจะเรียกกันเชียงพาย
ตัวนี้ก็จะเรียกกันเชียงพายใช่ครับ
กันเชียงพายอันนี้กันเชียงพายอันนี้เรียก
เนื้อหวี
อันนี้หวี
หวีโอเค
ใช่
กันเชียงพายคือส่วนที่อยู่ด้านล่างสุดนะ
ใช่ครับผม
ครับจะเป็นเนื้อก้อนที่ใหญ่มากนะครับ
ใช่
อันนี้มากล้ามใช่ไหมครับ
กล้าม ครับผม
นี่กล้ามนี่ผมเชื่อว่าหลายคนชอบกินมาก นี่ดูอุปกรณ์ฮะทุบเบาๆเลยนะ
ใช่
ไม่ได้
เคาะแล้วก็จะออก
ไม่ได้ออกแรงอะไรเท่าไหร่เลยนะแปะแปะจบเลย ดูวิธีการ
อืม
เหมือนสะเดาะกลอนไงไม่รู้นะแม่นะ
ใช่แต่ทั้งนี้มันต้องเป็นปูที่ว่าสดและแน่นมันจะแกะง่ายครับ
กึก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  โอ้ดูดิฮะเบามือมากครับคือกล้ามบนกล้ามล่างอย่างเงี้ยนะแม่นะโอ้โห
ครับผมแต่ถ้าตามคนร้านอาหารทั่วไปเขาจะเรียกตัวนี้ว่ากล้ามอ่อน
กล้ามอ่อน
ตัวนี้คือกล้ามแข็ง
ใช่
อ๋อเหรอฮะ
กล้ามแข็งก็คือจะมีกระดูกอยู่ตรงกลาง
อันนี้คือ
นี่ครับนี่คือหนึ่งตัวครับจากที่เห็นทั้งหมดนี่แยกชิ้นส่วนมาให้ดูสวยงามนะฮะถ้าไม่สดทำไม่ได้
ใช่ครับผมต้องสดปูกล่องนี่ต้องสด
ต้องสด
มันจะแกะง่ายและเนื้อจะหวาน
อย่างปูเนี่ยแต่ละกล่องเนี่ยมันก็ต้องมีขนาดของมันเนาะ
ใช่
ใช่ไหมครับอย่างขนาดไหนควรจะอยู่ในกล่องแบบไหน
ไซส์เนี่ย3 ถึง 4 ตัวโลก็คือชั่งโลแล้วก็แกะใส่กล่องกล่องละโล
เราต้องแยกไหมว่าเอ้ย3-4 ตัวลงอยู่ในกล่องเดียวกัน
ใช่อยู่ในกล่องเดียวกัน
ไม่ค้ากับตัวเล็ก
ไม่
ไม่ครับต้องแยก
อ๋อแล้ว
ไม่ใช่
เพราะ
ราคาแตกต่างกันไหม
ราคาคนละราคา
ใช่ราคาคนละ
ถ้า
ใช่
3-4 ตัวโลราคาเท่าไหร่
ตอนนี้ถ้าผมส่งอยู่ก็ราวๆ450
ต่อหนึ่งกล่อง
ต่อหนึ่งกล่อง
ใช่
ซึ่งหนึ่งกล่องคือ1 กิโล
1 กิโล
ครับผม
ไม่แพงเลยนะ
ไม่แพงครับไม่แพง
หนึ่งกล่องเนี่ย450คือโลละ450เอง
ใช่ครับตัวเล็กก็จะมีไซส์8ตัวโล
8 ตัวโล
8 ตัวโลก็อยู่ที่ราวๆ380อย่างเนี้ยครับนี่เอาเทียบกันพี่เทียบกัน
ให้ดูเทียบกันให้ดูเทียบกัน อันนี้3-4 ตัวอันนี้ 8 ตัว
นี่ 8 ตัวโล
อันนี้3 4 คุณอยากกัดอันไหนเอาคุณอยากกัดอันไหนอันนี้
เนี่ย 3 4 เห็นไหมครับ 8ตัวโลครับ
อันนี้
3 4ตัวโล
นั่นเป็นผมอ่ะผมกัด2 อันเลย
<laughs>
ก็เขาเพิ่งต้มอ่ะมันน่าจะอร่อยอยู่แล้ว
ครับผม
แม่แกะต่อฮะ
แม่แกะเรื่อยๆเลย
นะฮะ แล้วก็ดองก็ใช้ได้ด้วยนะฮะอันนี้ไอ้ตรงนี้ก็เป็นมันๆเนาะ
ใช้ได้ครับ
ใช่มัน
มันปูครับ
มันปูอันนี้ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็กินได้นะ
โอ้ทั้งนี้ถ้าไปคลุกข้าวสุดยอดเลยพี่
จริงๆแล้ว นะแต่วันนี้ปูสวยมากถามหน่อยถ้าผมซื้อไปอย่างเงี้ยแล้วผมกินได้หมด
ดี
ผมเก็บได้กี่วัน
ใส่
ใส่ตู้ฟิตไว้ได้ครับ
ใส่ฟิตได้เลยใช่
ฟิต
อ๋อ
ฟิตไว้แล้วก็เอาออกมา
อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ก็คือใส่กล่องปุ๊บเข้าฟรีซเลย
ใช่แล้ว
ครับผม
แล้วออกมาอุ่นยังไงครับ
ก็เวฟ
เวฟเอาก็ได้ครับ
เวฟเอา อ๋อ นะอันนี้เสร็จแล้ว
อันเนี้ยครับถ้าหนึ่ง
อันนี้คือโลหนึ่ง
หุย
กล่อง
เนี่ยโลหนึ่ง
หุย พระเจ้าจริงเหรอแม่
จริงครับเนี่ยหนึ่งกล่อง
เท่าไหร่นะ
450ครับ
เฮ้ย ตกใจ เยอะมาก
เยอะครับเยอะ
เยอะมากติดกล่องไม่ได้อะเนี่ย
ได้อันนี้เอาต้องเอานี้
อ๋อ
เอากระดองออก
ต้องออกต้องออก
อ๋อติดกระดอง ถ้าขายแถวบ้านผมอันเนี้ย800
<laughs>
800 อย่าพูดดังไปจริงๆพระเจ้าท่านผู้ชมครับอันนี้ถูกจริงเฮ้ยดูมือผมนะก่อนนี่มันเต็มมือผมเลยนะดูข้างๆนี่ดูเนื้อมันนี่
จริงครับ จริงกรุงเทพราคานั้น
เห็นไหมครับเต็มๆท่านผู้ชมครับนี่ยังไม่นับถึงน้ำจิ้มที่กำลังจะตามมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> พี่อยู่น้ำจิ้มให้ผมดูไหมฮะ
ได้ได้ได้
ถึงเวลาถอด เบรกชิม
เบรก
<laughs> แม่ลองแกะไอ้ตัวไอ้นี่8 ตัวโลให้ผมเต็มกล่องเลยจะได้รู้ว่าต่างกันยังไงน้ำจิ้มกำลังมาครับน้ำจิ้มกำลังมา
พี่
นี่ น้ำจิ้มนี่รสเด็ดของที่นี่นะ
ครับ
น้ำจิ้มทำยังไงพี่อธิบาย
แม่เป็นคนทำครับ
อ๋อเหรอใส่อะไรบ้างครับแม่อันนี้
ใส่กระเทียมใส่พริก พริกสด
จบแล้ว โอเค
น้ำปลาแล้วแต่
<laughs>
ใส่
แล้วแต่สูตรครับแล้วแต่สูตร
โอ้ชิมดูชิมดู
<laughs>
หวานมาก น้ำจิ้มอร่อยด้วยครับ แต่เนื้อปูหวานมากหอมมาก และนุ่มมาก มันแน่น สู้ฟันเลยแหละ ไม่มีลุยไม่มียุ่ย แล้วหวานแล้วหอมน้ำจิ้มอร่อยมากครับ น้ำจิ้มแบบว่าไม่ได้เผ็ดมาก หอม น้ำจิ้มสุดยอดครับ คือกลมกล่อมเลยอะใช้คำว่ากลมกล่อมเลย
ครับ อันนี้8 ตัวโล
ราคา
ตัวนี้380ครับ
380
ครับผม
ท่านผู้ชมครับต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองอยู่ที่ท่านชอบแบบไหนเนี่ยโอ้โหดูดิดูดิดูดิมันเย้ายวนทั้งสองกล่องเลยนะ
ครับผม
เลือกไม่ถูกเลยนะ นี่ผมบอกแล้วมันคุ้มมากครับ อุ้ยน่ากินจริงๆเลยอันนี้ขอชิมก้ามเล็กๆหน่อยนะ อันนี้ก้ามเล็กๆ เฮ้ยก้ามเล็กอร่อย
เนี่ย
ก้ามใหญ่นุ่ม หอมแต่ก้ามเล็กจะแบบว่าแน่นแต่รสจัด
ครับ
สรุปแล้วทั้งสองอย่างนี่น่ากินหมดเลย
ครับ
นะเราจะบอกว่าไม่จบแค่นี้นะไหนก็มาแล้วนะเมื่อกี้แม่พูดว่าเมนูอะไรอร่อยนะ
เอา
เมื่อกี้เมนูอะไรนะ
ปูผัดกะเพรา
เดี๋ยวแป๊บเดียวครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าจะทำอะไรรับรองว่าอร่อยแน่นอนเจอกัน อันนี้พัก แกะเลยแกะเร็วฮะแกะเลยแกะเลยแกะเลยเอากลับ
ได้ใส่จาน
สี่กล่อง เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเจอกันนะ
กัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
มาครับช่วงนี้ครับแน่นอนครับความอร่อยต้องให้เขาพิสูจน์เลยว่าของสดๆของดีๆที่นี่ทำอะไรแล้วอร่อยบ้างให้คนพื้นที่ทำให้เรากินวันนี้คุณแม่ลินดาและคุณยุทธทำอะไรครับ
ผัดกะเพราปูม้าบางตะบูนครับ
สุดยอดนี่นะครับวัตถุดิบจากบางตะบูนสดๆมาเลยครับเริ่มต้นทำไงฮะคุณแม่ตั้งเตาไว้แล้วน้ำมันมีอยู่แล้ว
อันนี้ เริ่มต้นตั้งเตาไว้แล้ว
ใส่เลยผัดกะเพราอันนี้ต้องมีอะไรครับพริก
แต่ว่าไม่แรง
พริกกระเทียม
พริกและกระเทียม
กระเทียม
ครับ
ลงแล้วฮะอันนี้ผัดหอมๆเลยไหมนะ
ใช่ให้กลิ่นปูเลยครับผม
เนื้อปู อันนี้ปรุงลงเลยฮะ
ลงเลย
ลงเลยลงเลยนี่
เทเลยนะ
เทลงไปเลย
หมดเลยหมดเลย อันนี้8 ตัวไหม8 ตัว
8 ตัวโลครับ
แปดตัว
โอ้โหนี่8 ตัวตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอ่ะ ใส่อะไรต่อฮะ
ซอสหอยนางรมครับ
อันนี้ซอสหอยนางรมครับเมื่อกี้ซีอิ๊วขาวไปแล้วนะฮะ
ไอ้ซีอิ๊วขาวไปแล้ว
น้ำตาลลงไปหน่อยนึง
หมดเลยแม่
โอเคแล้วก็ซอสห
ซอสหอยนางรม
อยนางรมใส่เลยโอ้อันนี้เกลือฮะ
เกลือค่ะ
เกลือครับ
โอ้
ไม่ค่อยดีเลยไม่แรง
อันนี้ไฟมันไม่ค่อยแรงนะฮะ
ไฟมันไม่ค่อยแรง
ใช่ไฟไม่แรง
เราบังไฟกันฮะเราลมดีฮะ
เนี่ยต้องบังไฟ
ตัวนี่เรากำลังร้อนกระทะร้อนที่ยืนกันเนี่ยไม่ใช่แล้วอากาศมันดีท่านผู้ชมครับ
อากาศมันหนาว
ลมเย็นมากอันนี้คือปากอ่าวนะฮะสิ่งที่เห็นอยู่นี่นะฮะ
ใช่
ใบกะเพรานะครับ
ไม่หมดนะไม่หมดนะ
ไม่หมดนะฮะหมายถึงอะไรฮะไม่หมดกินหมดสิครับแม่ไม่เหลือแล้วครับถ้าผัดขนาดนี้
ก็ ใบ
อ๋อ เรียงลงใส่จาน เมนูนี้มีชื่อว่า
ผัดกะเพราปูม้าบางตะบูนครับ
พร้อมเสิร์ฟครับ
ครับ
แล้วเราก็จัดการหยิบช้อนขึ้นมาตักปั๊บ แล้วเอามือจับ <laughs> แม่มาชิ้นๆอย่างนี้เลย
<laughs>
ปูหายอ๋อเข้าปากไปแล้ว โอ้ โหโห
เป็นไงบ้างครับ
โห สุดยอดเนื้อปูมันหอมกะเพรามันเข้ากันเดะเลยครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากสุดๆเลยครับต้องบอกรสชาติเข้มข้นมากหอมมากวัตถุดิบดีมากๆจากนี่นะครับบางตะบูนปูม้าในวันนี้นอกจากปูม้ามีปูอื่นด้วยนะ
มีครับมี
ครับมีปูเหล็กฮะมีปู
ก้ามปูใบ
กามปูใบ
ปูม้าแล้วบางทีก็ปูทะเลก็แต่น้อยปูทะเลน้อยมาก
ที่สำคัญคือปูม้าอร่อยมาก
ปูม้านี่เป็นหลักครับ
โชว์ให้ดูแล้วนะกล่องใหญ่ๆ สองราคา
ครับผมสองราคา
8 ตัวโล
380ครับ
4 ตัวโล
4-5 ตัวโล
เท่าไหร่ฮะ
450ครับ
ทั้งสองไซส์สามารถส่งถึงบ้านท่านได้
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เบอร์ครับ
061-418-1780
อันนั้นเบอร์ของ
เบอร์ผมครับของวันธนาซีฟู้ดที่กรุงเทพ
วันธนาซีฟู้ดที่กรุงเทพนะฮะแล้วถ้าเกิดมาแม่ลินดา
แม่เบอร์อะไร
081-745-7224
วัตถุดิบดีๆอย่างนี้อย่าพลาดเด็ดขาดวันนี้อย่าลืมนะครับถึงพริกถึงขิงครับวันศุกร์1 ทุ่มตรงออนไลน์ Facebook ถึงพริกถึงขิงอย่าลืมนะครับทุกคำแนะนำติชมน้อมรับมันมีค่ากับพวกเรามากครับและวันนี้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณมากครับสำหรับคำแนะนำดีๆเรื่องปูม้าจากบางตะบูนขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับผม ครับ ลองดู
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับเจอกันถึงพริกถึงขิงกับผมตั๊กนภัสกรวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs>